แต่เช้านะ ประมาณตี 5กว่าๆนะก็จะมี นะฝนโปรยโปรยนะโยมนะประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะเพื่อที่จะ ให้พุทธศาสนิกชนนะผู้ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะผู้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธานี่ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะได้มี อาชีพมาที่การงานที่ดีนะ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครมาแล้วนะโยมจ๋านะก็ยังมัวโอ้เอลังเลใจ นะจูงมือลูกจูงมือหลาน นะประสานมือแฟนนะ เดินควงแขนกันเข้ามาบูชานะกระทงของทางวัดนะวันนี้ก็ต้องเจริญพรขอบคุณนะไปยังพี่น้องนะเพื่อนบ้านนะจะเห็นนะนี่จะเป็นคนพม่าแล้วมั้งแต่งชุดอย่างนี้นะพี่น้องชาวพม่านี่นะเป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใส
ชุดเหมือนโรงเรียนมิสอมเลย
นะมีใจศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะ วันเพ็ญ